มาตรงนี้
หลักการหลักวิชาโหราศาสตร์
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับในท้ายปีนี้นะครับช่วงครึ่งเดือนสุดท้ายของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับนะผมชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับวันนี้ก็มากับน้องเฮงเฮงกับน้องมั่งมีนะครับนะก็มาพยากรณ์ดวงชะตาให้ท่านนะครับนะว่าการงานการเงินความรักนะครับสามราศีนี้นะครับได้แก่ราศีกรกฎ สิงห์กันย์นะครับในช่วง สิบห้า วันสุดท้ายนี้นะครับโดยประมาณตั้งแต่วันที่ สิบห้า ไปจนถึงปลายเดือนธันวาคมนะครับจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นกับครรลองชีวิตของคุณได้บ้างนะครับ นะก็มาฟังกันได้เลยนะครับเป็นจังหวะของดวงดาวนะครับที่ชาวลัคนาราศีแรกเลยคือราศีกรกฎนะครับกิจกรรมต่างๆทางการงานของคุณนะชาวกรกฎเนี่ย ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับ มันเป็นช่วงที่วิถีอารมณ์จิตใจผูกติดไปกับงานพยายามทำงานพยายามสร้างงานมีเรื่องเหนื่อยใจเรื่องงานมีเรื่องให้คาดหวังต่างๆเกี่ยวกับการงาน นะครับมีงานเป็นสรณะทางจิตใจมีงานเป็นที่พึ่งทางจิตใจ นะครับมีกิจกรรมต่างๆทางการงานให้ต้องจิตใจต้องเอาอารมณ์ทางจิตไปยึดท่านใดไม่มีงานก็อยากทำอยากทำอยากดำเนินท่านใดมีงานอยู่อาจจะมีกิจกรรมมากขึ้นมีงานทำเพิ่มมีงาน กิจกรรมมากขึ้นอ่ะมีความรับผิดชอบที่สูงขึ้น น้ำหนักมันยังแปลว่าท่านใดที่มีงานเดิมอยู่อาจจะมีงานใหม่เข้ามาให้ทำเพิ่มนะครับมีโปรเจกต์ใหม่จ็อบใหม่กิจกรรมใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะครับในวิถีของดวงชะตาเนี่ย ในวิถีของดวงดาวเนี่ยมันมาลักษณะนี้นะครับ ช่วงนี้นั้นนะครับ ช่วงปลายเดือนเนี่ยชาวกรกฎเนี่ยหยิบจับทำสิ่งใดเกี่ยวกับงานเนี่ย คือต้องระวังต้องบอกว่าต้องระวังมีคนอิจฉาตาร้อนนะครับมีศัตรูในที่ทำงานนะสำหรับท่านใดที่ทำงานร่วมกับคนหลายคนระวังมีปัญหากับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน นะครับรวมไปถึงญาติสนิท ก็อาจจะมีปัญหา นะหรือรวมไปถึงว่าการมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวก็จะเกิดขึ้นได้แต่สำหรับไม่ได้ทำงานร่วมกับใครอ่ะ นะอยู่ดีๆก็อาจจะมีคนใกล้ตัวบางคนมาพูดไม่ดีกับคุณนะครับหรือมาสื่อสารไม่ดีนะครับเกิดขึ้นได้ นะต้องระวังคำพูดการติดต่อการเจรจาการสื่อสารการปฏิปต่อต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับนะก็แล้วก็ระวังเรื่องเอกสารการเดินทางใบอนุญาตต่างๆนะครับจะมีปัญหาหรือว่าการเดินทางที่นัดหมายอาจจะได้เลื่อนต้องดูเวลาให้ดีนะ ไม่เช่นนั้น คุณอาจจะได้เลื่อนนัดคนอื่นหรือคนอื่นเลื่อนนัดคุณก็ได้นะนะครับแล้วก็ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยผมเจาะไปประเด็นในเรื่องของการงานท่านใดที่ทำงานด้านโซเชียลออนไลน์ งานไม่มีหน้าร้านงานที่มีความเสี่ยงเนี่ยก็จะทำได้ดีในช่วงนี้นะนะครับท่านใดทำงานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยพัฒนาต่างๆนะครับเกิดสิ่งที่ดีนะครับล่อเรื่องราวดีๆเข้ามาสู่ดวงชะตานะครับ นะแล้วก็ช่วงนี้ต้องระวังผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็ง มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้ง่ายๆนะหรือว่าจะดำเนินการอะไรต่างๆพยายามอยู่ในกรอบกฎกติกาในสถานที่ที่อยู่ที่อาศัยที่คุณดำเนินงานอยู่ไม่เช่นนั้นมีปัญหาได้ง่ายมีคนพร้อมที่จะเลื่อยเก้าอี้คุณทิ่มแทงคุณหรือนำเรื่องราวต่างๆของคุณไปพูดไม่ดีแน่นอนนะครับหรือเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณที่ไม่ได้เกี่ยวกับงานก็ได้เขากลับเอาไปนินทาว่าร้ายได้การเงินในช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายต่างๆที่มากกว่าปกติมีเรื่องให้คุณ อึดอัดต่างๆเกี่ยวกับการเงินได้นะครับจะมีรายจ่ายของคุณที่จะมากขึ้นนะครับแล้วก็ดวงบอกว่ามีโอกาสได้รับการสนับสนุนทางการเงินมีคนมาช่วยเหลือเรื่องเงินนะครับมีคนเอาเงินให้คุณนะครับหรือว่าคุณจะได้เงินแบบลับๆได้เงินแบบไม่เปิดเผยหรือว่าท่านใดที่มีรายได้เกี่ยวกับธุรกิจแก้ปัญหาธุรกิจสุขภาพธุรกิจการเสี่ยงจะเป็นไปในทางที่ดีนะในช่วงนี้นะครับแล้วก็อาจจะแปลว่า มีเหตุการณ์ให้ มันแปลว่าจะมี คือดาวการเงินไปอยู่ในเรือนคู่มิตรนะครับนะท่านใดรอการสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงินมันได้นะครับแล้วก็รอเงินเก่าต่างๆได้รอเงินจากคนแก่รอเงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้หรือว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสจะเอาเงินไปทำบุญหรือใช้เงินไปกับการสื่อสารการติดต่อการเดินทาง ต่างๆด้วยก็ได้นะครับ นะแล้วก็เป็นช่วงดวงชะตาที่ชาวลัคนาราศี กรกฎ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ไฟฟ้าของคุณจะพังหรือมีรายจ่ายมากขึ้นเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้า นะครับหรือมี อุปกรณ์ไฟฟ้าบางสิ่งของคุณเสียหายนะครับระวังเอกสารต่างๆจะได้ดำเนินการบ่อยนะครับแก้ไขบ่อยนะถ้าทำงานเกี่ยวกับเอกสารช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะเป็นช่วงที่เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมมีคนเข้ามาชอบมีคนมาแอบชอบ หรือว่าเป็นช่วงที่ดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้าหานะครับหญิงใดที่โสดมีโอกาสมีชายมาหมายตาต้องจิตต้องใจนะครับอยากจะเชยชมคุณเป็นช่วงที่เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมเหมือนกับน้องมารวยเนี่ยนะครับนะเพราะว่าบอกให้ก็ได้นะครับเป็นช่วงที่ดาวพระศุกร์โคจรเล็งดวงชะตาคุณด้วยเป็นช่วงที่คุณจะเนื้อหอมมาก นะแล้วก็ช่วงนี้ท่านใดมีคู่ก็ต้องระวังการทะเลาะจุกจิกใจมีเรื่องให้จุกจิกอุกจิกใจก็ได้นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะได้เงินได้งานได้ผลประโยชน์จากเพศตรงข้ามหรือ หรือรวมไปถึงว่า คุณจะมีการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าเพื่อนฝูงเก่านะครับนะเข้ามานะช่วงนี้ระวังมีปากเสียงกับเพื่อนหรือมีเพื่อนมาพูดประชดประชันคุณหรือพูดไม่ทันได้ระวังหรือว่าคุณไปพูดกับเพื่อนไม่ทันได้ระวังทำให้เขาเข้าใจผิดหรือการสื่อสารกับใครก็ตามช่วงนี้ระวังการสื่อสารผิดพลาดหรือเขาทำให้เขามองไม่ดีจะพูดจะเอ่ยจะทำอะไรต่างๆก็ต้องรอบคอบหรือมีเพื่อนบางคนได้ติดต่อกันแบบคาดไม่ถึงที่ไม่ได้เจอกันแบบนานๆนะนะครับนะเป็นดวงชะตาที่ชาวลัคนาราศีกรกฎ อาจจะได้ทำงานนอกสถานที่หรือไปติดต่องานหรือไป ไปกิจกรรมบางอย่างที่ข้องเกี่ยวกับงานที่ไกลถิ่นก็ได้นะครับหรือต่างจังหวัดนะ หรือเหมาะทำงานต่างถิ่นแดนไกลช่วงนี้จะเป็นไปในทางที่ดีท่านไกลทำงานไกลถิ่นไกลบ้านนะทำงานเป็นโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์เป็นจ็อบระยะสั้นๆเนี่ยจะดีในช่วงนี้หรือบางท่านอาจจะอยากผลิดอกออกผลในสิ่งใหม่ๆเรื่องราวต่างๆใหม่ๆเข้ามานะ ดวงชะตาช่วงนี้ระวังผู้ใหญ่เจ็บป่วยให้มาก นะกรกฎเนี่ย นะครับ หรือมีข่าวข่าวการเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่ามีเรื่องราวจุกจิกจากจุกจิกต่างๆเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับต่อมาราศีสิงห์เป็นช่วงจังหวะที่การเงินการทองของคุณจะเป็นไปในทางที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอำนวยโชคในเรื่องราวของการเงินท่านใดที่ขาดเงินตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานำทางปัญญาของคุณจะเปิดเพื่อไปล่อเงินคุณนั่งอยู่เฉยๆมันจะได้เงินไหมล่ะนะครับแต่ดาวมันขับเคลื่อนให้คุณเกิดปัญญาในการล่อทรัพย์ในการหาเงินนะครับ มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองเข้ามาแน่นอนนะครับคุณจะไม่ขาดเงินในช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงที่คุณจะมีโอกาสดีๆทางการเงินเกิดขึ้น นะมีเรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นเพราะหัวคิดคุณไปเรื่องไปพยายามหาช่องทางรายได้ใหม่หัวคิดคุณพยายามจะเกิดโปรเจกต์ใหม่หัวคิดคุณพยายามสร้างลาภผลให้กับตัวเองในเรื่องของเงินหรือเรื่องของงานในเรื่องของบางสิ่ง คุณจะได้ไป ที่ที่คุณแบบไม่ได้ไป มานานแล้วไปที่คุ้นเคยบางท่านไปต่างประเทศนะ หรือบางท่านไปเกี่ยวพันกับต่างประเทศ บางท่านไปในสถานที่เก่าได้วัตถุโบราณได้ของมงคลได้ไปร่วมประเพณีหรือกิจกรรมมงคลบางสิ่งก็ได้นะครับมีเหตุการณ์ให้หวนคิดถึงกลุ่มคนเก่าๆมีข่าวข่าวของคนเก่าๆคนแดนไกลคนเก่าๆเป็นช่วงที่คุณหัวโปรเจกต์ หัวริเริ่มสร้างสรรค์หัวไอเดียหัววิชาการนะครับช่วงนี้ทักษะต่างๆของคุณจะดีขึ้นหมายถึงว่าการปรับปรุงพัฒนาต่อยอดในเรื่องราวต่างๆที่เป็นงานที่เป็นความรับผิดชอบหรือเป็นสิ่งต่างๆที่คุณดำเนินไปมันมีลาภผลเข้ามาสู่ตัวคุณนะครับอิทธิพลของดวงดาวที่ชาวลัคนาราศี สิงห์นั้นจะเกิดขึ้นต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณนั้น จะได้องค์ความรู้ได้วิชาการนะครับบางท่านมีการจัดการเกี่ยวกับเอกสารบางสิ่งนะแล้วก็รวมไปถึงว่า การเอาเงินไปลงทุนหรือมีความคิดที่อยากจะเอาเงินไปล่อผลประโยชน์ต่างๆหรือเอาเงินไปลงทุนน่ะเกิดขึ้นหรือรวมไปถึงว่ามีความคิดที่มีอารมณ์ทางจิตที่โฟกัสไปในเรื่องของลาภผลต่างๆนะครับที่จะตกเข้ามาสู่ตัวคุณนะครับนะเป็นจังหวะของดวงชะตาที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ นะก็บางท่านยังเกิดช่องทางรายได้เสริมช่องทางรายได้เพิ่มนะครับ นะแล้วก็อธิษฐานจิตขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีเรื่องราวที่ดีที่จะล่อเงินเข้ามานะครับช่วงนี้คุณจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นหรืออ้วนขึ้น นะรวมไปถึงว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีการจัดการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือบ้านรถช่วงนี้ให้คุณระวังคดีความหรือมีคนมาก้าวก่ายในชีวิตคุณในกิจกรรมบางอย่างที่คุณทำหรือมีคนมาก้าวก่ายในหน้าที่การงานในเรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณก็ได้มีคนมาจ้องจับผิด คุณก็ได้ช่วงนี้เหมาะที่จะทำงานแก้ปัญหาหรือว่าคุณจะได้รับงานบางอย่างที่ยากนะครับที่คนอื่นทำไม่ได้แต่คุณทำได้ก็ได้นะนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่ มีคนเอางานบางอย่างที่คุณไม่อยากทำเนี่ยนะครับมาให้คุณดำเนินการและคุณทำมันได้ดีด้วยนะครับนะเป็นจังหวะที่ชาว ราศีสิงห์ นะได้งานท้าทายก็ได้นะครับหรือว่ามันเป็นช่วงที่คุณน่ะจะมีท่านใดที่มี งานเกี่ยวกับบุตรบริวารหรืองานร่วมกับผู้อื่นหรือเอางานเก่าเอามาปรับปรุงมาเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะดีช่วงนี้นะครับแต่ว่าในดวงบอกว่า จะมีความโชคดีเกี่ยวกับเพศตรงข้ามจะมีความโชคดีจากต่างเพศจะมีความโชคดีจากคนไกลจะมีความโชคดีจากคนอื่นนะครับเกิดขึ้นการผลิดอกออกผลทางด้านของจิตวิญญาณการผลิดอกออกผลในด้านของจิตใจว่าจะก่อเกิดสิ่งต่างๆที่ดีเรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นกับดวงชะตา นะครับช่วงนี้งานอาจจะมากขึ้นหนักขึ้นหรือมีงานน่าเบื่อให้ได้ทำก็ได้นะครับนะช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภนะครับมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเลยทีเดียวบางท่านได้รับวัตถุมงคลต่างๆเข้ามาช่วงนี้หลงอะไรจะหลงมากนะอยากทำอะไรก็จะทำตามใจมีเรื่องให้ใช้จ่ายเงินไปกับ สิ่งต่างๆที่จะ คือดวงบอกว่าได้ใช้เงินไปกับสิ่งที่มันแบบ พึงพอใจทางจิตทางอารมณ์หมายหมายถึงว่า อยากได้อะไรอยากซื้ออะไรเนี่ยมันมักซื้อเลยอยากได้ซื้อของจุกจิกซื้อของที่มันรื่นเริงทางจิตใจนะตามอารมณ์วิถีจิตใจ แล้วก็มันรวมไปถึงว่า ช่วงนี้นะครับ คุณกับคู่จะโฟกัส หรือมีเรื่องจัดการอะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวกับบ้านรถหรือคุณกับสำหรับคนที่มีคู่นะคุณกับคู่จะมีการติดต่อญาติพี่น้อง ซึ่งกันและกันมากขึ้นหรือว่ารวมไปถึงว่าคุณกับคู่เนี่ย นะมีการโฟกัสในกิจกรรมบางอย่างร่วมกันเพิ่มนะครับนะต้องระวังในช่วงนี้บางท่านอาจจะแปลว่า เกิดคู่กรณี มีคู่ขัดแย้งหรือว่าคนที่ไม่ชอบขี้หน้าคุณได้ง่ายนะช่วงนี้มันมีศัตรูคอยที่จะก้าวก่ายคุณหรือคุณจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเพื่อนฝูงหรือญาติสนิท นะครับที่จะมีเรื่องจุกจิกใจหรือว่าก้าวก่ายในชีวิตหรือว่ามีเพื่อนบางคนที่ไม่อยากติดต่อมันติดต่อเข้ามานะครับมันนำความจุกจิกใจมาสู่คุณก็ได้นะครับเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศี สิงห์นะครับยังมีเรื่องราวที่ดีเรื่องราวต่างๆที่จะก่อเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่คุณแต่ช่วงนี้คุณจะมีเรื่องให้ใจร้อนมีเรื่องให้รุ่มร้อนทางจิตเกิดขึ้นมีเรื่องให้วิถีอารมณ์ทางจิตเอาไปผูกติดกับบุตรบริวารสำหรับท่านใดที่มีลูกนะหรือบุตรบริวารนะ แล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยก็จะต้องระวังเรื่องราวการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับนะเข้ามาแต่ว่าในช่วงนี้บางท่านจะได้รับการป้อนงานจากผู้ใหญ่นะครับได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือว่ามีโอกาสต่างๆเข้ามาแล้วก็การที่จะย้ายที่อยู่หรือว่ามีการเดินทางไกลอะไรลักษณะนี้มันเกิดขึ้นไปหลับไปนอนที่อื่นชั่วคราวแต่ว่าการเงินคุณจะไม่ขาดเงินนะแต่ว่าต้องบอกว่าชาวลัคนาราศี สิงห์ต้องระวังการทุกข์ใจหรือจุกจิกใจจากคนใกล้ตัวหรือมีคนใกล้ตัวคนรู้จักสนิทชิดเชื้อเข้ามาขอความช่วยเหลือบางอย่างที่คุณปฏิเสธมันไม่ได้ก็ได้ ต่อมาลัคนาราศี กันย์เป็นจังหวะของดวงดาวที่ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นนะครับนะต้องบอกว่าเป็นช่วงลีลาและชีวิตของคุณเนี่ย นะจะเป็นช่วงที่คุณโฟกัสไปถึงความมั่นคงเป็นช่วงชีวิตที่คุณจะมีเหตุการณ์ให้คุณเนี่ย มีงานทำที่บ้านหรือมีกิจกรรมที่ทำร่วมกับคนในครอบครัวกับคนใกล้ตัวเนี่ยมันเกิดความสำเร็จท่านใดที่มีงานบางอย่างที่เป็นออนไลน์ท่านใดที่มีงานบางอย่างที่ไม่มีหน้าร้านท่านใดงานอยู่เบื้องหลังผู้อื่นท่านใดที่เอางานบางอย่างที่มาทำที่บ้านนะครับก่อเกิดความสำเร็จหรือว่าคุณจะมีงานบางอย่างกลับมาทำที่บ้านมันแปลว่าอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดวงชะตาคุณจะได้ไปที่เก่า ไปที่คุ้นเคยไปในที่วัดโบสถ์วิหารสิ่งศักดิ์สิทธิ์อารามต่างๆรวมไปถึงไปสถานติดต่อสถานที่ราชการก็ได้นะครับรวมไปถึงว่าจะมีการจัดการบางอย่าง เกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์บ้านร้านสำนักงานกิจการหรือรวมไปถึงว่า คุณจะมีเหตุการณ์ให้ซ่อมบ้านซ่อมรถหรือมีการย้ายที่หลับที่นอนชั่วคราวมีการเดินทางไกลแบบคาดไม่ถึงย้ายที่อยู่ที่นอนชั่วคราวก็ได้นะครับช่วงนี้วาจาคุณศักดิ์สิทธิ์นักถ้าคุณไปแช่งใครนั้นกรรมจะเข้าตัวคุณพยายามพูดแต่สิ่งที่ดีคุณจะมีเรื่องราวที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตาคุณจะได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะฝันเห็นผีคุณจะฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้รับวัตถุมงคลคุณจะได้สิ่งของที่เป็นมงคลคุณซื้อเช่าหรือมีคนเอาให้คุณก็ได้เป็นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยวิถีอารมณ์ทางจิตเนี่ยนะครับผูกติดไปในเรื่องราวของการก่อสร้างร่างกิจกรรมต่างๆให้กับตัวเองแล้วก็การโฟกัสไปในเรื่องราวของการเงิน นะครับเพราะว่าจริงๆช่วงนี้ ดาวการเงินคุณยังยกได้โดดเด่นหมายถึงว่าเงินคุณยังเข้าแต่สิ่งที่เสียก็คือว่ารายจ่ายเก่าๆที่คุณสร้างไว้หรือมีรายจ่ายต่างๆที่หนักอึ้งรอคุณอยู่แน่นอนในช่วงครึ่งเดือนสุดท้ายนี้นะครับนะชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสหยิบจับเงินเข้ามาเพิ่มนะครับมีโอกาสที่ดีในการได้เงินอยู่นะครับนะแล้วก็เป็นช่วงที่ท่านใดติดต่องานต่างประเทศติดต่องานกับคนเก่าที่คุ้นเคยที่เคยติดต่อมีความสำเร็จนะครับ นะแล้วก็เอางานต่างๆเก่าๆที่เคยทำอยู่แล้วนั่นแหละเอามาปรับปรุงพัฒนาต่อยอดนะครับดีมากแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษาคุณการทำบุญในช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงดวงดาวที่จะได้ไปทำบุญนะในช่วงนี้เนี่ยถ้าได้ไปทำบุญเนี่ยมันเสริมดวงชะตาคุณได้ดีเลยทีเดียวนะครับหรือการ ที่ทำอะไรเกี่ยวกับกิจกรรมมงคลเนี่ยเสริมดวงชะตาคุณมากแต่ช่วงนี้เรื่องราวต่างๆต้องระวังผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็งนะครับอยู่ดีๆมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือมีเรื่องขุ่นเคืองใจกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวมีเรื่องให้ผู้ใหญ่มองไม่ดีนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตานะแล้วก็เป็นดวงชะตาที่บางท่านจะมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะครับเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์หรือมีคดีความเกี่ยวกับหลักทรัพย์หรือว่ามีปัญหากับญาติพี่น้องมีเรื่องจุกจิกใจต่างๆเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือว่ามีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยมีข่าวข่าวต่างๆตรงนี้เข้ามา มีการติดต่อมาทางไกลจากญาติ สนิทเพื่อนสนิทเพื่อนฝูงนะครับที่ติดต่อเข้ามาทางโลกออนไลน์คุณเข้าไปดูให้ดีนะครับนะเป็นเพื่อนที่ไม่ค่อยสนิทก็ได้นะครับหรือเป็นเพื่อนที่ไม่อยากติดต่อก็ได้รวมไปถึงว่าอ่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะมีปัญหากับคนที่เคยสนิทบางคนมีเรื่องจุกจิกใจ หรือแปลว่ามีข่าวคราวของเพื่อนที่แบบนานๆทีมา ไม่ได้ติดต่อมีโอกาสมีข่าวคราวเพื่อนสมัยเรียนอย่างเงี้ยมีข่าวคราวติดต่อเข้ามานะครับแต่ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกันย์นะครับดวงชะตาในช่วงนี้ ดวงชะตาของคุณเนี่ย หยิบจับงานต่างๆมันมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือนะครับพยายามเนี่ยช่วงนี้ไปทำงานเบื้องหลังผู้อื่นหรือไปทำงานบางสิ่งที่แบบไม่มีหน้าร้านนะครับมีความสำเร็จอยู่นะครับนะแล้วก็อย่า อยู่ในกรอบกติกานะครับเพราะว่าผู้ใหญ่จับผิดเพ่งเล็งหรือไปทำอะไรไม่ดีมันมีโอกาสที่จะมีคนมาเลื่อยเก้าอี้คุณหรือว่า มีโอกาสเอาสิ่งที่เรื่องราวต่างๆคุณเล็กๆน้อยๆเนี่ยไปนินทาซุบซิบได้นะครับในช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับคุณอาจจะได้ของเก่า ของโบราณหรือได้เครื่องไม้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆเข้ามาเป็นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะ นะครับจะมีรายจ่ายไปกับบุตรบริวารมากขึ้นสำหรับท่านใดที่มีบุตรบริวารนะ หรือใช้เงินไปกับการลงทุนหรือมีมุมมองที่อยากลงทุนหรือท่านใดที่มีบุตรบริวารเนี่ยมีรายจ่ายกับบุตรบริวารเช่นการเจ็บป่วยของสัตว์เลี้ยงลูกหลานหรือเป็นลักษณะของเสียเงินไปกับบุตรบริวารเพื่อจุนเจือบางสิ่งก็ได้นะครับนะวันนี้นะครับผมกับน้องเฮงเฮงน้องมารวยนะครับแมวหลายตัวนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นะท่านใดที่อยากได้ดวงวิชัยสงครามนะครับนะดวงวิชัยสงครามมันคืออะไรนะครับอันนี้ผมเขียนให้แฟนคลับกำลังจะไปส่งนะครับ ดวงวิชัยสงครามคือเอาดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเรานั้นนะครับมาผูกรูปร่างนะครับเป็นจักรราศีนะครับว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยขณะเกิดเนี่ยมีดาวอะไรบ้างอันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องทำอันนี้ผมใช้ การเขียนมือนะครับนะผมใช้หมึกดำเขียนทั้งหมดนะครับถ้าคุณซื้อตามท้องตลาดนะบางทีคุณจะ ได้ของสำเร็จรูปเขามานะเขาใช้เครื่องทำนะอันนี้ผมหาเวลาลงฤกษ์ให้ด้วยนะครับใช้หลักวิชาของวิธีของโบราณนะครับผมศึกษาโหราศาสตร์ผมศึกษารายตำรานะอย่างที่ท่านใดที่รู้จากประวัติผมนะนะครับผมศึกษามาตั้งแต่อายุสิบสองปีแล้วผมสนใจศาสตร์ด้านนี้ นะครับจนถึงปัจจุบันแล้วก็การที่จะหาคนที่มาคำนวณดาวตรงเนี้ยนะครับนี่คือสมผุดดาวต่างๆนะครับขณะเกิดของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่อย่างตำแหน่งเนี้ยภูมิโมวุโธชีโวสุโกนะครับไปจนถึงมฤตยูเกตคือเป็นดาวแต่ละคนจะแตกต่างกันองศาดาวตรงนี้นะ นะครับนะแล้วก็การคำนวณตรงเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีด้านซ้ายมือเป็นหลักอินทพาสบาทจันทร์เป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับคุณมั่นใจผมได้เลยนะว่าผมคำนวณให้คุณถูกแน่นอนผมศึกษาโหราศาสตร์ถ้าคุณไม่เชื่อผมจะไปเชื่อใครนะไม่ใช่ไป search หาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตนะครับผมศึกษามาตั้งแต่อายุสิบสองนะครับไม่มีใครบอกความจริงคุณหรอกนะแล้วข้อมูลอินเทอร์เน็ตที่คุณไปได้มาเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับนะนะคุณต้องเชื่อผมผมศึกษามาตั้งแต่อายุสิบสองนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะครับคุณก็ต้องเชื่อเลยคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์อย่างผมมาตั้งแต่เด็กนะนะครับผมไม่ใช่เรียนรู้แค่แบบไปศึกษาจากอาจารย์นี้แล้วผมเอามา สอนเอามา ทายดวงนะผมเป็นคนที่เรียนรู้จากดวงจริงด้วยนะครับผมเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กแต่อายุสิบสองนะนะครับผมจริงๆผมไม่ได้อยากเป็นหรอกอาชีพหมอดูเนี่ยนะครับผมอาชีพแต่ก่อนเนี่ยผมทำ วิศวกรของเอกชนทำงานด้านสถิตินะครับแล้วก็เป็นข้าราชการครูด้วยนะครับนะตอนนี้ก็มาทำเกี่ยวกับด้านนี้โดยตรงนะฉะนั้นเราเพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กนะครับฉะนั้นเราเนี่ยท่านใดอยากได้ดวง พิชัยสงครามราคาค่อนข้างถูกนะรีบๆสั่งนะเดี๋ยวผมจะทำให้ไม่ทันครอบจ่องจองมาค่อนข้างเยอะนะครับนะในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันต้องเขียนมือแล้วก็คำนวณสมผุดองศาดาวผมไม่ได้ใช้เครื่องคำนวณผมไม่ได้ใช้อ่าเป็นลักษณะของการ print screen นะอันนี้ก็คือการเขียนมือทั้งหมดนะครับใช้หมึกดำสวยมากนะจะได้ของดีๆนะครับไปบูชานะแล้วดวงพิชัยสงครามคือเป็นดวงเรานะครับแล้วก็จะมีคาถาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขาเรียกว่าอิติปิโสตามะหรืออิติปิโสรัตนบาลา อุ้มดวงอยู่นะครับนะแล้วก็จะมีในส่วนของอ่าตรงนี้นะเป็นคาถาอิติปิโสแปดทิศนะครับตรงนี้รอบข้างตั้งแต่อิราชาคตะราสาตีหังจโตโรทีนางปีสัมละโลกูสัตพุทธนะครับนะแล้วก็ผมก็ใส่ อ่านี่จะมีอุณาโลมนะครับเนี่ยอุณาโลมรอบรอบอุ้มดวงเราไว้อยู่นะครับอุณาโลมคืออะไรเนี่ยยึกๆเนี่ยที่คุณเคยเห็นเนี่ยเป็นยันเนี่ยอุณาโลมคือเป็นเครื่องหมายยันเป็นจุดสุดยอดของยันนะเป็นยันโบราณเป็นยันตั้งแต่ยุคกำเนิดโลกตั้งแต่อารยธรรมโลกเลยนะครับเป็นยันตรงเนี้ยนะมีมาแต่โบราณกาลคือก่อนตั้งแต่เกิดประเทศไทยอีกนะครับนะถ้าคุณไปศึกษาจริงๆอ่ะต้องเชื่อผมนะผมศึกษาจากการวิจัยมาทั้งหมดแล้วนะครับแล้วคาถาตรงเนี้ยไม่ใช่อภินิหารใดๆถ้าคุณทุกครั้งที่คุณสวดบูชาเป็นการสวดบูชาพระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และบูชาดวงคุณนะครับก็จะโอบอุ้มดวงคุณไว้นะครับอันนี้ก็คือเจดีย์ฉัตรเนี่ยนะครับฉัตรด้านข้างเนี่ย นะครับนะฉัตรตรงเนี้ยซ้ายมือขวามือเนี่ย มาเป็นหลักอินทพาตบาทจันทร์เป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์ไทยชั้นสูงหลักอินทพาตบาทจันทร์เท่านั้นถึงจะเขียนได้นะครับแล้วก็เขียนเนี่ย อันนี้เขียนจากคำนวณเองนะไม่ได้ใช้เครื่องไม่ได้ใช้อะไรนะนะครับผมรับรองความสามารถผมนะก็คือท่านใดอยากได้เนี่ยนะเชื่อมั่นในตัวผมได้เลยนะผมไม่ใช่ว่าอาชีพหมอดูอย่างเดียวผมเป็นทั้งวิศวกรเอกชนเก่าเป็นทั้งข้าราชการครูเก่านะครับนะก็ผมเป็นคนสนใจศาสตร์ด้านนี้โดยตรงก็อยากได้ให้ของดีไปนะท่านใดสนใจก็ทักแอดมินมามาที่วรยาโนหนึ่งเนี่ยวันนี้ผมกำลังจะไปส่งให้เขาพอดีครับนะก็เลยมาแนะนำนะของสวยๆให้นะครับ
วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับใน อี พี ที่ สิบหก ในชั่วโมงที่ เก้า ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้การพยากรณ์ ดวงชะตากันนะครับเราจะใช้เรือนภพใดๆในการพยากรณ์เรื่องราวต่างๆนะผมก็ในคลิปที่ผ่านมาผมก็พูดถึงว่าการดูดวงทั่วไปเนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบนะครับเวลาเราดูดวงเนี่ยใช้วิชาสัตตเลขหรือใช้วิชาใดๆก็ตามถ้าเป็นหลักโหราศาสตร์เขาจะดูพื้นดวง แล้วก็ดูอนาคตพื้นดวงคือชะตาตั้งแต่เกิดจนตายที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับนะก็มันมีหลักการดูพื้นดวงหลากหลายวิธีในวิชาสัตตเลขแต่ในครั้งนี้ก็จะเป็นพื้นฐานก่อนนะครับ ในที่นี้เนี่ยนะครับวิชาสัตตเลขเนี่ยนะครับเราก็จะมาดูเรื่องราวของเรือนภพนะครับในการอ่านพื้นดวงชะตานะพื้นดวงชะตาคือว่า มันเป็นกรรมที่นำมาเกิดที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้เกิดขึ้นวันหนึ่งจะเกิดขึ้นกับเขา